เอ๊ะ ลองนึกดูสิว่า ถ้าทีมโปรดของคุณโดนถลุงยับเยินขนาดนั้น จะรู้สึกยังไง ตูบเคยเจอแบบนี้มาแล้วนะ ตอนที่ตูบซุกซนเป็นโพสต์รูปตัวเองกำลังวิ่งไล่บอลเก่าๆในสวนวัดลงโซเชียล มีคนมาคอมเมนต์ถล่มทลาย บางคนบอกว่าตูบวิ่งเร็วเหมือนสายฟ้า บางคนแซวว่าดูเหมือนหมาหลงทาง ตูบเลยได้เรียนรู้ว่าการแพ้แบบย่อยยับ มันทำให้เราต้องกลับมาดูตัวเอง ต้องหาวิธีปรับปรุงเพื่อกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม เหมือนกับทีมฮอกกี้หญิงไทยที่เพิ่งเจอศึกหนักในรายการใหญ่ ตูบนึกภาพตามแล้วว่าพวกเธอคงกำลังรวบรวมกำลังใจเพื่อสู้ต่อ เห็นภาพไหมว่าการแข่งขันมันไม่ใช่แค่ชนะหรือแพ้ แต่มันคือบทเรียนที่ทำให้เราเติบโต ลองคิดดูนะว่าถ้าทีมไทยใช้โอกาสนี้พลิกเกมได้ มันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน ตูบอยากชวนทุกคนมาติดตามเรื่องนี้กัน เพราะมันไม่ใช่แค่เกมกีฬา แต่มันเชื่อมโยงกับความพยายามของนักกีฬาที่เรารัก ตูบเคยเห็นโพสต์ในโซเชียลที่คนไทยเชียร์กันสุดใจ แม้ผลจะออกมาไม่ดี แต่ความสามัคคีนั้นมันทำให้ตูบรู้สึกอบอุ่น เหมือนกับตอนที่ตูบโพสต์รูป แล้วมีเพื่อนๆมาช่วยกันแชร์ มันทำให้เรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ตูบเชื่อว่าสำหรับทีมฮอกกี้ไทย การแพ้ครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของการกลับมาที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ลองนึกดูสิว่าถ้าพวกเธอฝึกฝนเพิ่มเติม เรียนรู้จากความผิดพลาด มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง ตูบตื่นเต้นแทนเลยนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตูบขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Toob News ข่าวรอบตัวแบบหมาซนเล่าให้ฟัง วันนี้ตูบมีเรื่องกีฬามาเล่าให้ฟังแบบชิวๆแต่ก็แฝงไปด้วยบทเรียนน่าคิดนะ เรื่องของทีมฮอกกี้หญิงไทยที่เพิ่งเปิดสนามในเอเชียคัพด้วยการเจออินเดีย ตูบเห็นแล้วว่ามันเป็นเกมที่หนักหน่วง แต่ก็ทำให้ตูบนึกถึงความพยายามของนักกีฬาที่ไม่เคยยอมแพ้ มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะส่งผลยังไงต่อไป ตูบเริ่มจากภาพรวมของเกมก่อนเลยนะ ทีมฮอกกี้หญิงอินเดียที่อันดับโลกสูงกว่า เปิดฉากถล่มทีมไทยไปแบบขาดลอย 11-0 ในนัดเปิดสนามพูลบีในเมืองหางโจว ทีมอินเดียเล่นได้อย่างมั่นใจ เริ่มจากมุมตัสคานยิงนำ0-1 ในนาทีที่ 7 ตามด้วยซังกิต้ากุมารีในนาทีที่ 10 เนาเรตเกานาทีที่ 16 ลานเริมเซียมี่นาทีที่ 18 และปิดครึ่งแรกด้วยอูดิตาดูฮานจากจุดโทษมุมในนาทีที่ 30 ทำให้ครึ่งแรกนำห่าง 5-0 ครึ่งหลังทีมอินเดียก็ยังเดินเครื่องต่อ บิวตี้ดุงดุงยิง 2 ลูกในนาทีที่ 45 และ 54 อูดิตายิงอีกลูกในนาทีที่ 52 ตามด้วยโทดัมสุมันเดวีในนาทีที่ 49 ชามิลาเดวีในนาทีที่ 57 และรูตาจาดาดาซอปิสาวปิดท้ายในนาทีที่ 60 ตูเพชรแล้วว่าทีมอินเดียเล่นได้ไหลลื่น โดยเฉพาะจุดโทษมุมที่พวกเขาแปลงเป็นประตูได้หลายลูก ทีมไทยพยายามตั้งรับ แต่ก็เจอแรงกดดันสูงตลอดเกม มันเหมือนกับตอนที่ตูบวิ่งไล่บอลแต่เจอรั้วสูงดังอยู่ทำให้วิ่งต่อไม่ได้ ตูบนึกภาพตามแล้วว่าพวกเธอคงเหนื่อยมาก แต่ก็สู้สุดใจ ลองคิดดูนะว่าทำไมเกมนี้ถึงออกมาแบบนี้ ตูบใฝ่รู้เลยไปหาข้อมูลมาว่า ทีมอินเดียขาดผู้เล่นหลักอย่างสวิต้า ปุญญา และดิปิกา แต่พวกเขาก็ปรับตัวได้ดี โดยใช้อูดิตาเป็นตัวหลักในจุดโทษมุม และหมุนเวียนรูปแบบการเล่นเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้เดาได้ ตูบว่ามันน่าสนใจมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่าการเตรียมทีมที่ดีสามารถชดเชยผู้เล่นที่ขาดหายไปได้ สำหรับทีมไทย การแพ้แบบนี้มันเจ็บปวด แต่ตูบเชื่อว่ามันคือโอกาสในการเรียนรู้ ตูบเคยเห็นในโซเชียลที่คนไทยเชียร์กันสุดใจ แม้ผลจะออกมาไม่ดี แต่ความสามัคคีนั้นมันทำให้ตูบรู้สึกอบอุ่น เหมือนกับตอนที่ตูบโพสต์รูป แล้วมีเพื่อนๆมาช่วยกันแชร์ มันทำให้เรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ตูบเชื่อว่าสำหรับทีมฮอกกี้ไทย การแพ้ครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของการกลับมาที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ลองนึกดูสิว่าถ้าพวกคือฝึกฝนเพิ่มเติม เรียนรู้จากความผิดพลาด มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง ตูบตื่นเต้นแทนเลยนะ
มาดูมุมลึกกว่านี้กัน ตูใฝ่รู้เลยไปหาความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญฮารินดราซิงห์โค้ชทีมอินเดีย บอกว่าพวกเขาตั้งใจโฟกัสที่กระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ และมันช่วยให้ทีมเล่นได้อย่างมั่นใจ แม้ขาดผู้เล่นหลัก ตูว่ามันน่าคิดนะ เพราะสำหรับทีมไทย การแพ้ครั้งนี้สามารถนำไปปรับปรุงได้ เช่น เพิ่มการฝึกจุดโทษมุม หรือปรับแท็กติกการตั้งรับให้แน่นขึ้น ดรราหุลจากสมาคมฮอกกี้เอเชีย บอกว่าทีมไทยมีศักยภาพ แต่ต้องพัฒนาการเล่นในระดับสูงเพื่อแข่งกับทีมใหญ่ ๆ ตูบเห็นด้วย เพราะมันเหมือนกับตอนที่ตูบเรียนรู้จากการโพสต์ในโซเชียลว่าต้องถ่ายรูปให้ชัดกว่านี้เพื่อให้คนเข้าใจมากขึ้น อีกคนคือซูบานีจากสื่อกีฬาเอเชีย บอกว่าการที่อินเดียหมุนเวียนรูปแบบจุดโทษมุมทำให้ทีมไทยตั้งตัวไม่ทัน และแนะนำให้ทีมไทยศึกษาวิดีโอเกมนี้เพื่อปรับปรุง ตูใฝ่รู้เลยนึกถึงว่าถ้าทีมไทยนำไปใช้ มันจะช่วยในนัดต่อไปได้มาก นอกจากนี้ดรอามิตจากสถาบันกีฬาโลก บอกว่าการแพ้แบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และทีมไทยควรโฟกัสที่การพัฒนาเยาวชนเพื่ออนาคต ตูว่ามันจริงนะ เพราะหลายๆ ท่านคงเข้าใจดีว่าการลงทุนในนักกีฬารุ่นใหม่มันสำคัญขนาดไหน โอ้โห ลองนึกดูสิว่าถ้าทีมไทยปรับตัวได้ มันจะพลิกเกมยังไง ตู่ใฝ่รู้เลยไปคิดถึงผลกระทบกว้างขึ้น การแพ้ในเอเชียคัพครั้งนี้ มันกระทบต่อขวัญกำลังใจของนักกีฬาไทย แต่ตูบเห็นจากโซเชียลว่ามีคนเชียร์กันเยอะ แม้ผลจะไม่ดี มันเหมือนกับตำนานเทพกรีก ที่แพ้ศึกแต่กลับมาชนะ เพราะเรียนรู้จากความผิดพลาด ตู่ว่ามันตลกดีนะ เพราะในโลกกีฬาการแพ้มันเหมือนกับ AI ที่เรียนรู้จากข้อมูลผิดพลาดเพื่อปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ถ้าทีมไทยใช้โอกาสนี้พัฒนา มันจะช่วยในรายการใหญ่ ๆ อย่างซีเกมส์ได้ ตูใฝ่รู้และอยากถามว่า พวกเราบางส่วนคิดว่าทีมไทยควรปรับอะไรบ้าง บางคนคงเห็นด้วยว่าต้องเพิ่มการฝึกแท็กติกให้หลากหลายมากขึ้น มันเหมือนกับธรรมชาติที่ต้นไม้ต้องเจอพายุเพื่อรากแก้วแข็งแรง ตูบเห็นแล้วว่าการแพ้ครั้งนี้คือพายุลูกหนึ่ง แต่ทีมไทยจะผ่านไปได้แน่ มาดูอนาคตกันหน่อย ตู่ใฝ่รู้เลยคาดว่าถ้าทีมไทยชนะนัดที่เหลือในพูลเช่น เจอญี่ปุ่นและสิงคโปร์ พวกเธอมีโอกาสเข้ารอบซูเปอร์โฟร์และอาจไปถึงรอบชิงเพื่อลุ้นตั๋วเวิลด์คัพ ตู่ว่ามีทางเลือกหลายอย่าง เช่น เพิ่มการหมุนเวียนผู้เล่นเพื่อรักษาความสด หรือปรับแผนตั้งรับให้แน่นขึ้นเพื่อลดการเสียประตู ถ้าทำได้มันจะเปลี่ยนภาพรวมได้เลย ตู่ใฝ่รู้เลยนึกถึงว่าถ้าทีมไทยกลับมาชนะ มันจะเหมือนกับตำนานที่ฮีโร่แพ้ก่อนแต่ชนะท้ายเรื่อง ตู่ว่ามันน่าติดตามมาก บางท่านคงเคยเจอแบบนี้ในชีวิตจริงใช่ไหม ว่าการแพ้มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ตู่ใฝ่รู้เลยไปหามุมอื่น ๆ มาด้วย การแข่งขันในเอเชียคัพมันเชื่อมโยงกับภาพรวมกีฬาไทย เช่น การเตรียมตัวสำหรับซีเกมส์ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพ ตู่เห็นว่าถ้าทีมฮอกกี้พัฒนาได้ มันจะช่วยภาพรวมกีฬาไทยให้ดีขึ้น แต่ตู่ว่าต้องโฟกัสที่การฝึกเยาวชนให้มาก เพราะนักกีฬารุ่นใหม่คืออนาคต ตูบเคยโพสต์ในโซเชียลเกี่ยวกับกีฬา และมีคนแชร์ว่าต้องสนับสนุนเด็กๆ ให้เล่นกีฬา มันทำให้ตูบคิดว่าถ้าทุกคนช่วยกันมันจะเปลี่ยนแปลงได้ ลองคิดดูนะว่าถ้าทีมไทยใช้บทเรียนนี้ มันจะส่งผลต่อกีฬาในภูมิภาคยังไง ตู่ใฝ่รู้เลยเห็นว่ามันอาจกระตุ้นให้ทีมอื่น ๆ ในอาเซียนพัฒนาขึ้นด้วย เอ๊ะ ลองนึกดูสิว่าถ้าทีมไทยพลิกสถานการณ์ได้ มันจะสนุกขนาดไหน ตู่ว่าการแพ้ครั้งนี้มันเหมือนกับอาหารที่เผ็ดเกินไปจนน้ำตาไหล แต่พอชินแล้วมันอร่อย ตู่ใฝ่รู้เลยอยากชวนทุกคนมาคิดว่า บางคนคงรู้ดีว่าการสู้ต่อมันสำคัญยังไง ตูบเห็นจากโซเชียลว่ามีคนผิดหวัง แต่ก็ยังเชียร์ มันทำให้ตูบรู้สึกว่าทีมไทยไม่แพ้คนเดียว แต่มีพวกเราคอยหนุนหลัง ตูบสรุปว่าการแข่งขันครั้งนี้มันสอนให้เราเห็นว่ากีฬามันมีขึ้นมีลง แต่ความพยายามคือสิ่งสำคัญ ตู่ใฝ่รู้และอยากให้ทุกคนลองแชร์ความคิดเห็นในโซเชียลว่า ทีมไทยควรทำยังไงต่อ มันเหมือนกับตอนที่ตูบโพสต์รูป และมีคนช่วยกันคิดไอเดีย มันทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ตูบเชื่อว่าทีมฮอกกี้ไทยจะกลับมาแข็งแกร่งแน่ สวัสดีครับ